จากกาฬสินธุ์สิพาไปขึ้นรถไฟท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งเป็นรถไฟรอบปฐมฤกษ์ของสายอีสานตอนล่างค่ะ ไปเบิ่งกันนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ได้ให้การต้อนรับคณะนักท่องเที่ยว โดยรถไฟสายอีสานตอนล่างรอบปฐมฤกษ์ค่ะ นายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการนายสถานีรถไฟบุรีรัมย์ภาคเอกชนร่วมให้การต้อนรับคณะท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานตอนล่างรอบปฐมฤกษ์อยู่ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีอาจารย์ทมเกตวงศาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานมหาวิทยาลัยมหาสารคามพร้อมกับคณะร่วมเดินทางมากับขบวนรถไฟจำนวนหนึ่งร้อยคนนำกันค่ะ
โดยมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับได้รับอนุมัติโครงการวิจัยเรื่องการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์และส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาเส้นทางและผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวโดยรถไฟสายอีสานสองเส้นทางก็คืออีสานตอนบนได้แก่ KhonKaen อุดรธานีหนองคายแล้วก็สายอีสานตอนล่างครับได้แก่อุบลราชธานีบุรีรัมย์นครราชสีมารอบปฐมฤกษ์ครับซึ่งขบวนรถไฟเดินทางไปถึงสถานีห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ได้เยี่ยมชมวิถีชุมชนคนจีนโบราณที่มียุ้งฉางเข่านะครับเป็นไม้นี่เก่ากว่าร้อยปีครับไปซิมอาหารพื้นถิ่นจากนั้นครับเดินทางสู่สถานีรถไฟบุรีรัมย์เยี่ยมชมบรรยากาศถ่ายรูปเช็คอินบริเวณสถานีบุรีรัมย์แวะซิมลูกสิ้นยืนกินโอ้คือดีซ่าเลยตัวนี้นะครับ <laughs> จากนั้นเดินไปเดินทางไปเยี่ยมชมปราสาทเมืองตำชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ชิมอาหารพื้นถิ่นครับบ่ว่าสิเป็นหมูฮ้องกุ้งจอมเข่าดินภูเขาไฟน้ำครับนะ